สวัสดีครับผมตอนนี้แอดก็มาอยู่วัด ปู่ต้นเศรษฐีเนาะครับท่านผู้ชม มาตามตัวดีตัวเด่นไปฝาก พี่น้องปองไปเนาะครับเนาะงวดวันที่1 สิงหาคมเนาะครับเนาะ เป็นแนวทาง ผู้ใดหาซื้อลอตเตอรี่เนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพจพารวยนะครับเด้อ มานำกันหลายคนเนาะครับท่านผู้ชม มานำกันหมดทีมหมด แล้วเนาะครับเนาะ กับเกียร์แดงเนาะครับท่านผู้ชม ที่วัดปู่ต้นเศรษฐี มากนำกัน มัด
ที่เดียวเลย
อันนี้ร่วมบ่นี่ ร่วมเบิดเลยบ่
นี่วัดแรกเนาะครับ
คือว่าร่วมเงิน
ที่ไปเก้าวัด
ร่วมเงินแล้วล่ะก็สิ
เอา เก้าวัดเอาไป1,000เอา สั่น
นี่200แล้วเอามาใส่อีก
เก้าวัดเอาไป1,000
ของเขาครบแล้วเอาแล้ว
แล้วก็มารวมๆมามันจะเป็นหยักบาท
ใส่ซ่องต่อซ่องมาเนี่ย
อืม
ใส่ต่อซ่องเลย
เงินก็บ่หลายดอกครับท่านผู้ชมก็ สังฆทานก็ไปตามจุดปัจจัยนั่นล่ะนะครับเนาะ
มันต้องใส่ไปทีละอันละอย่าง
ใช่แล้วก็
มาคุณแม่
เลี้ยงที่หลังเลี้ยงที่หลัง
สามบาท
ผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามานะครับท่านผู้ชม1,350 บาทนะคะแล้วก็กระปักหนึ่งกระปักทอง699 บาท
กาตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
และเครื่องสังฆทาน
และเครื่องสังฆทาน
และปัจจัยไทยทาน
และปัจจัยไทยทาน
พร้อมเทียนพรรษา
พร้อมเทียนพรรษา
และบริวารทั้งหลาย
และบริวารทั้งหลาย
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
ผู้ทรงศีลทรงทาน
ผู้ทรงศีลทรงทาน
ผู้ทรงทานบารมี
ผู้ทรงทานบารมี
ผู้เป็นนาบุญของโลก
ผู้เป็นนาบุญของโลก
มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน
มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
และปัจจัย
และปัจจัย
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
ขอตั้งสัจจะปรารถนา
ขอตั้งสัจจะปรารถนา
เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี
เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี
ได้ซึ่งมรรคสี่ผลสี่
ได้ซึ่งมรรคสี่ผลสี่
นิพพานหนึ่ง
นิพพานหนึ่ง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโห
สาธุ ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปูเทม
ปูเชมิ
ิ เอาสาธุ
สาธุ
สาธุดังๆสตังไหลมาเอาสาธ
สา ธุ สา
ุ
ธุ
เรื่อยๆเฮงๆเด้อบัด กรวดน้ำ
มาแต่งมาตรวจดูดิ นิสัยเราเป็นไง
นี่กรวดน้ำลายต้องปวงจงรักษาท่าน
มาดู
สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เจ้าทั้งปวง สาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเธอนบุญสำเร็จเด้อรวยด้วยเฮงๆอายุวัณโณสุขังพลังสาธุ อาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ เยติตังวาติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา สัพพิติโยวิวัชชัน
คนละตัว
เอาคนละใบนะครับอาจารย์
คนละใบ
โอ้
เดียวกันแจกไปทางพี่ตัว
เดี๋ยว
อันนี้เลขดับบนล่าง
เอา
บน0กับ8
เอาคือมีอันสองใบอะ
0 6 8อันนี้เป็นเลขดับอันนี้ดับล่าง5 6 7เลขเด่นมาติดครบบนล่าง1 3 4 9มาครบบนล่างนะนี่1 3 4 9นี่คือมาครบบนล่างเนาะ
เอาอันนี้ตัวเครื่องเหมือนกัน
อันนี้ก็1กับ8
6 4
6 4โอ้
อันนี้เลขดับที่นี่
เออ
ศูนย์ดับแปดดับที่ดับบน
คันผู้ใดมีเลขเด่นติดดับ
ดับ บน
เด่นแต่ว่าของอาตมา
ได้แล้วก็
หกหลักอืม
เลข ตัวนั้น
เนี่ย อันนี้ดับล่างติดครับอาจารย์
ดับล่าง
โอ้ดับล่าง5 6 7ดับล่าง อันนี้ได้สั้นครับนี่
อันนั้นมาครบบนล่าง
1 3 4 9 โอ้ครับ
เนี่ยนี่เน้นวิ่ง3ตัวเดียวเลยคือ39
อันนี้เด้ครับนี่ อันนี้
439
439 139
แล้วก็ 39
โอ้วิ่ง3 39โอ้ให้
ข้างล่างวิ่ง 4
ตัดให้ตัวเดียวบ่ครับอาจารย์นี่
ตัวเดียวเลย
นี่เด้ตัวนี้เลยครับเป็นตัว43นี่ท่าน นี่แหละแต่ผู้มัก
บ่เกี่ยวเป็นหลักร้อย
อ๋อ
คืออันเดียวรถอันเดียวคือ39รถข้างบน
โอ้บน39ตัวเดียวเล่นบ่ครับ
ข้างล่างเด่น 41ตัวรองคือ49
เด่น 4 โอ้41 49
413อาจารย์เลยเด้
41แล้วก็กันเบิ้ลไว้แน่ลอตเตอรี่11กับ44
โอ้อาจารย์ต้นเศรษฐีมีเบอร์โทร
มีเบอร์โทร
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาตั้งขึ้น จังสัตว์จังแคปได้
<laughs>
ครับ
โหลดก็ได้เด้
แนวทางแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทาง
ท่านผู้ชม โชคหมานนะครับเด้องวดวันที่1สิงหาเนาะครับเนาะ รวยๆเฮงๆกันสุขสุขคนนะครับเด้อ
ทางแนวทาง
เนาะค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะครับอาจารย์
อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อ
ผู้ใดมัก
เอาขึ้นวันนี้เอาขึ้น
มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
อยู่ในใจ
ทวีคูณรอด
ครับครับแม่นอยู่ครับ
ปูเพิ่นว่างวดนี้เอาคืนทวีคูณว่าซั่นเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ทวีคูณรอดวันนี้ เอาวันตา
เพิ่น ให้วิ่งบน สาม
อันนี้เลขดับที่นี่
เลข
0ดับ8ดับที่ ดับบน
คันผู้ใดมีเลขเด่นไปติดดับก็เอาเด่นแต่ว่าของ
ดับบน
ได้ระบของดี
อาตมาบ่เห็นเลข
หกหลัก
ว่าสุคนน่ะได้ระบ
ดับตัวนั้น
เนี่ย อันนี้ดับล่างดิครับอาจารย์
ดับล่าง 5 6 7
โอ้ดับล่าง 5 6 7ดับล่าง อันนี้ได้สั้นครับนี่
อันนั้นมาครบบนล่าง
1 3 4 9 โอ้ครับ
เนี่ยนี่เน้นวิ่ง3ตัวเดียวเลยคือ39
อันนี้เด้ครับนี่ อันนี้
439
439 139
แล้วก็ 39
โอ้วิ่ง3 39โอ้ให้
ข้างล่างวิ่ง 4ตัวเดียวเลย
ตัดให้ตัวเดียวบ่ครับอาจารย์นี่ นี่เด้ตัวนี้เลยครับเป็นตัว43นี่ท่าน นี่แหละแต่ผู้มัก
บ่เกี่ยวเป็นหลักร้อย
อ๋อ
คืออันเดียวรถอันเดียวคือ39รถข้างบน
โอ้บน39ตัวเดียวเล่นบ่ครับ
ข้างล่างเด่น 41ตัวรองคือ49
เด่น 4 โอ้41 49
413อาจารย์เลยเด้
41แล้วก็กันเบิ้ลไว้แน่ลอตเตอรี่11กับ44
โอ้อาจารย์ต้นเศรษฐีมีเบอร์โทร
มีเบอร์โทร
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาตั้งขึ้น จังสัตว์จังแคปได้
<laughs>
ครับ
โหลดก็ได้เด้
แนวทางแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทาง
ท่านผู้ชม โชคหมานนะครับเด้องวดวันที่1สิงหาเนาะครับเนาะ รวยๆเฮงๆกันสุขสุขคนนะครับเด้อ
นั่งกระตั้ง
เนี่ยเนาะค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะครับอาจารย์
เลขอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะผู้ใดมัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อ
เอาขึ้นวันนี้เอาขึ้น
มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
อยู่ในใจ
ทวีคูณรอด
ครับครับแม่นอยู่ครับ
ปูเพิ่นว่างวดนี้เอาคืนทวีคูณว่าซั่นเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ทวีคูณรอดวันนี้
อืม
จ้ะ
เอาวันตา
เพิ่น ให้วิ่งบน สาม